ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมรคู่ไทยนะฮะมมรเป็นตัวย่อของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของประเทศไทย ท่านสาธุชนทุกท่านนะฮะรายการ ได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงในแต่ละสัปดาห์นะฮะในการ เชิญหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นธรรมบรรณาการให้กับท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิต วันนี้ได้รับเมตตาอย่างสูงนะฮะจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยท่านดำรงตำแหน่งในมหาวิทยาลัยเป็นคณบดี คณะศาสนาและปรัชญานอกจากนั้นยังรับภาระธุระพระศาสนานะฮะดูแล กิจการคณะสงฆ์ในวัดก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดบุรณสิริมาตยารามในคณะสงฆ์พระเดชพระคุณเป็นเจ้าคณะเขตหนองจอกคลองสามวาธรรมยุทธ พระเดชพระคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพร้อมๆกันนะฮะพระเดชพระคุณพระสุทธิสารเมธีด็อกเตอร์ขอถวายความเคารพครับพระคุณครับ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เช้านี้ก็มาเจอกับรายการดีๆเป็นรายการธรรมะจากทางมหาวิทยาลัยมหากุฏราชวิทยาลัย เช้าขึ้นมาสร้างรอยยิ้มสร้างความสดชื่นความสดใสให้เกิดขึ้น ในจิตในใจให้ร่างกายนั้นได้ผ่อนคลาย ร่างกายผ่อนคลายใจเบิกบานพร้อมที่จะรับกับสิ่งต่างๆในแต่ละวันที่จะเข้ามา เพราะว่าเราเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเราจะต้องไปประสบกับกิจกรรมต่างๆอารมณ์ที่เข้ามาในช่วงแต่ละครั้งแต่ละจังหวะ การที่เราจะประคับประคองใจรองรับอารมณ์เหล่านั้น สำคัญอย่างยิ่งคือใจ ถ้าใจของเรา ดีใจของเราเบิกบานอารมณ์ที่เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะทำลายให้ใจของเราขุ่นมัวได้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการสร้างความเบิกบานให้กับใจนะ
ครับผมก็ธรรมะสวัสดีเช้านี้พระเจ้าคุณก็บอกว่าให้เบิกบานให้
ใช่ใช่ครับ ใช่
มีความสวัสดีในการใช้ชีวิตพระเดชคุณครับในท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังต้องอยู่กับโควิดจนนักวิชาการหลายๆท่านบอกว่า กลับไปเป็นเหมือนเดิมน่าจะลำบากแล้วโลกใบนี้ทั้งโลกเลยนะฮะโลกมันเปลี่ยนจนมีคำว่า
โลกมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้ว ครับ
New Normal ฐานวิถีชีวิตใหม่เกิดขึ้นมาแต่คนที่เขาก็อยากจะจะให้มันจบพูดว่าให้เมื่อพูดขออภัยนะเมื่อไหร่มันจะจบสักจะสิ้นสักทีโรคนี้เนี่ยเขาอดทนมานานเหลือเกินปีก็แล้วสองปีก็แล้วเข้าปีที่สามแล้วเนี่ยครับเรียนคุณครับ
ใช่ใช่ คือต้องอยู่กับมันให้ได้ ปัจจุบันเรา ต้องใช้คำว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขในสถานการณ์แบบนี้
อืม
คือเราไม่สามารถไปแก้ไขสังคมไปแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ เพราะว่ามันเป็นทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้ที่ตัวเรา ปรับที่ตัวเรา ดำเนินชีวิตอย่างไรล่ะ ให้มันให้มันมีความสุข ไม่ให้มันเครียดกับกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอย่างเนี้ย ไปตรงโน้นต้องห้าม ไปตรงนี้ทำนี้ไม่ได้ จะเดินไปไหนต้องใส่หน้ากาก ต้องใส่แมสอย่างเงี้ย เรามามาสร้างความคุ้นชินกับตัวเราเอง ปรับสภาพใจของเราเรียกปรับ mindset นะ
ครับผม
ปรับ mindset ของเราให้เข้ากับแบบ new normal แบบสถานการณ์แบบนี้ แล้วเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข
เราเราเราอย่าเพิ่งท้อแท้ใช่ไหมนั่นคือคุณ
อย่าเพิ่งท้อแท้
สังคมวันนี้ต้องมองภาพรวม
ครับ
ที่ผ่านมาเราคุยเรื่องของผู้ป่วยเราคุยเรื่องญาติพี่น้องเราคุยเรื่องคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์หรือแม้แต่ความสูญเสียที่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเกิดต้องเผชิญเนี่ยนะครับแต่วันนี้เมื่อมององค์รวมเลยในในฐานะสังคมจะต้องเอ่อขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษเขาบอก
ครับ
move on ใช่ไหมฮะต้องต้องไปต่อเราเราเราอย่างไรเราก็ต้องไปต่อหรือแม้แต่องค์กรต่างๆโรงเรียนสถานศึกษาหรือแม้แต่ภาคธุรกิจก็จำเป็นจะต้องไปต่อแต่จะต้องไปต่อแบบที่ไม่ใช่แบบเดิม
อืม ใช่ ใช่
ตรงนี้ต้องมีหลักธรรมอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับ เราก็เป็นสิ่งที่น่า น่ายินดีแล้วก็น่าชื่นใจอย่างหนึ่งว่า
ครับ
สังคมไทยเนี่ยนะ สังคมไทย สังคมพุทธเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นเนี่ย ใน ในบ้านในเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟนะ ในปัจจุบันนี้น้ำท่วม
ครับผม
น้ำท่วมก็มีอยู่ โดยเฉพาะโควิดเนี่ย เข้ามาสองปี สองปีแล้วเนี่ย เราอยู่กับสภาพเหล่านี้ แต่ว่าเราจะเห็นว่าสังคมเนี่ยจะสะท้อนอะไรออกมาหลายอย่างว่า สังคมส่วนหนึ่งนี่การช่วยเหลือกันเนี่ย การช่วยเหลือกันจะเห็นได้ว่าโอ้โหช่วยกันอย่างเต็มที่ นี่ในเรื่องของทาน เรื่องของการให้ จะเห็นว่าส่วนไหนหน่วยงานไหนหรือบุคคลแถวไหนขาดเหลืออะไร จะมีองค์กรหน่วยงานบุคคลเข้าไปช่วย เข้าไปช่วยในการให้สิ่งต่างๆ ใครขาดเหลืออะไรก็ช่วยกัน หาข้าวของแม้แต่อาหารการกินยังเข้าไปช่วยกัน นี่เป็นสิ่งที่ ที่ดีของสังคมไทยอย่างมาก
แม้แต่ขอขอใช้เรื่องคุณครับแม้แต่พระเราเนี่ย
ใช่
บางคนเห็นว่าพระบิณฑบาตไปเยอะๆๆๆเนี่ยละโมบหรือเปล่ากินไม่หมดเอาไปจริงๆพระเราเนี่ยท่านญาติโยมพอบิณเสร็จเนี่ยอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวันออกพรรษาตักบาตรเทโววันเทโวโรหณะเนี่ยแต่ละวัดได้เยอะมากแต่เราไม่ได้ได้ฉันทั้งหมดใช่ไหมท่านเจ้าคุณครับ
อืม ก็อาศัยการช่วยทั้งนั้นแจกจ่าย
ครับ
แจกจ่ายครับ เราเห็นว่า สิ่งหนึ่งที่มันเกิดกับการเวลาเราไปช่วยเหลืออย่างนี้ ถ้า ถ้าท่านทั้งหลายลองสังเกตดูนะ เรื่องการพูดการจา เรียกว่าปิยวาจามาก ทั้งผู้ให้ผู้รับในขณะนี้
ครับ
คนที่จะไปแจกอะไรก็รักษาคำพูดรักษาน้ำใจคนมารับก็ขอบคุณขอบใจ นี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้สังคมนี่สมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นเหนียวแน่นมาก นี่นี่เป็นหลักธรรมเราเรียกว่าสังคหวัตถุ
อ๋อ
ครับ ประการแรกคือทานคือการให้เราเกิดขึ้นภัยพิบัติเกิดขึ้นมีการให้อยู่ตลอด
ทาน
แล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างอย่างเป็นกันเองพูดคุยกันด้วยความอ่อนหวาน และอีกอย่างหนึ่งเราประพฤติเรียกว่าอัตถจริยาประพฤติสิ่งนี้มาโดยตลอดของสังคมไทย ไม่ขาดแคลนที่จริงเรามองว่าน่าจะขาดแคลนเห็นไหม
ครับ
พอแม้แต่การแพทย์เรื่องของอะไรต่างๆเราช่วยกันเต็มที่บริษัทห้างร้านวัดวาอารามองค์กรหน่วยงานภาคประชาชนอะไรต่างๆร่วมกันเต็มที่มูลนิธิต่างๆร่วมกัน
อืม
แล้วก็ทำสิ่งนี้โดยสม่ำเสมอเป็นต้นมา
ครับผม
นี่นี่คือหลักสำคัญในทางพุทธศาสนาที่ว่าเมื่อเวลามีอะไรเกิดขึ้น สังคมโดยเฉพาะสังคมพุทธสังคมไทยเนี่ย สะท้อนให้เห็นทันทีเลยว่า เราได้นำหลักธรรมทางพุทธศาสนามาใช้อย่างชัดเจน ที่เราเรียกหลักนั้นว่าหลักสังคหวัตถุนะก็คือประการแรกคือทานการช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กันประการที่สองการพูดคุยให้กำลังใจกันใคร เจอภัยพิบัติตกทุกข์ได้ยากติดเชื้อเราจะได้รับคำดีๆคำที่คอยให้กำลังใจตลอดเวลาแล้วก็ได้รับการแบ่งปัน แบ่งปันสิ่งดีแบ่งปันกำลังใจแบ่งปันข้าวของแบ่งปันทรัพย์สินแบ่งปันอะไรให้ทั่วถึงกัน และประพฤติสิ่งนี้มาโดยสม่ำเสมอ นี้คือเป็นหลักที่สังคมใช้และไม่ว่าสังคมไหนถ้านำหลักนี้ไปใช้แม้แต่องค์การสหประชาชาติก็ยังนำหลักนี้แหละไปใช้ทั่วโลกเวลาภัยพิบัติเกิดขึ้น
ครับ ครับ อืม
นี่คือหลักธรรมทางพุทธศาสนาที่ทุกคนนำไปปฏิบัติได้ครับ
ครับผมก็แสดงว่าใน ในเหรียญมีสองด้านอะนะครับผม
ครับ
ในด้านหนึ่งที่มันเป็นความรู้สึกหดหู่ ความรู้สึกสลด
ครับ
ความรู้สึกเศร้าสร้อย แต่อีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นมุมมองที่งดงามของการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
งดงามใช่แบ่งปันใช่
แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
มันเป็นความสวยงามของสังคม
ครับผมเพราะฉะนั้นก็มีทั้งสองมุมให้ท่านมองสองมุม
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเราเองจะต้อง ต้องไม่ทำตัวให้เป็น เป็นปัญหาเพิ่มใช่ไหมครับ พระเดชคุณครับ เพราะบางคนเนี่ยอาศัยวิกฤตเป็นโอกาสนะฮะ
<laughs>
แต่เป็นโอกาสสร้าง
อ่า
สร้าง เอ่อ ผลประโยชน์ที่ไป เอ่อ อะไรฮะ เบียดบังคนที่เขาเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ยครับ อย่างเช่น เอ่อ ก็แน่นอนเรื่องการค้าการขาย แต่ว่าบางทีก็ขึ้นราคาโหดไปอะไรไปแบบเนี้ย เรา เราจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันยังไงครับคุณครับ
<laughs> คือ คือในสังคมอ่ะเราเราเราต้องเข้าใจว่าคนมันมีความหลากหลายความหลากหลายแล้วคนที่จะคอยฉวยโอกาสในลักษณะแบบนี้ก็มีอยู่ทุกวิกฤตนะ
ครับ ครับ
ทุกวิกฤตแม้แต่ในเรื่องงบประมาณในเรื่องอะไรเราจะเห็นข่าวออกมาอยู่บ่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเวลาวิกฤตแล้วมันต้องมีการช่วยเหลือคนที่จะคอย ถือโอกาสจากวิกฤตเหล่านี้เป็นเราพูดไปแล้วไปเป็นการซ้ำเติมอ่ะนะแต่ว่าเราไม่สามารถจะทำให้คนเหล่านั้นหมดไปได้ แต่ว่าทำยังไงอ่ะเราก็ช่วยกันในการประคับประคองแล้วก็ช่วยกันเรามองที่ตัวเราก่อน เรามองที่ตัวเราแล้วก็ทำตัวเราให้เป็นประโยชน์ เอาวิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสว่าเราได้สร้างสิ่งดีๆแม้แต่เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นถ้าเราได้สร้างสิ่งดีๆให้กับวิกฤตตรงนี้ อันนั้นคือเราได้ทำความดีกับวิกฤตครั้งหนึ่งแต่เราได้สร้างโอกาสให้เกิดขึ้นช่วยเหลือสังคมให้เกิดขึ้นแค่นี้ถ้าในด้านปัจเจกก็คือคนหนึ่งคนทำประโยชน์ให้หนึ่งอย่างในเวลามีวิกฤตอะไรเนี่ย ภาพรวมมันจะออกมาเป็นประโยชน์สุขของสังคมได้ครับผม
ครับผมก็เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนวันนี้ให้นึกว่าตัวเราคือจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆของสังคมแต่ถ้าจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อรวมกันภาพแห่งความน่าชื่นชมก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็ภาพนี้จะทำให้สังคมเราสามารถ
ใช่ ใช่
move on นะฮะก้าวข้ามปัญหาตรงนี้ไปได้
ใช่ ก้าวข้ามได้ครับผม
ด้วยหลักธรรมที่ท่านเจ้าคุณได้เมตตาให้ในรายการวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
ท่านญาติโยมสาธุชนในวันนี้ได้หลักธรรมข้อคิดดีๆจากพระเดชพระคุณพระสุทธิสารเมธี ดร.คณบดีคณะศาสนาและปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าท่านทั้งหลายจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อจะได้เกิดความสุขความสวัสดีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะขอทุกท่านจงประสบความเจริญในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร